ศึกระหว่าง Android กับ iOS เนี่ยนะคะมันก็มีมานานแล้ว เรียกได้ว่าใครที่เชียร์ Android ก็เชียร์ Android ขาดใจ ใครที่เชียร์ iOS ก็คือจะเชียร์แบบว่า Android เหรอ แบบเนี้ยตัดกันไม่ขาดอะเราจะไม่พูดเรื่องว่าใครเดียวใครแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เล่น Android มาตลอด คือ คือไม่ใช่ว่าไม่เคยเล่น iOS แต่ว่าเชียร์ Android ชอบ Android แล้วก็อยากที่ใช้ Android นะครับ แล้วใช้ Android มาตลอด จนล่าสุดเนี่ยเราใช้เป็น realme เจ็ด ไอ นะครับ แล้วทีเนี้ยเราเราเปลี่ยน เราเปลี่ยนมาใช้ iPhone หรือเปลี่ยนมาใช้ iPhone iPhone ที่เราใช้ก็จะเป็น iPhone สิบสอง ธรรมดานะครับคือเหตุผลที่เปลี่ยนเนี่ยพูดตรงๆเลยนะเพราะกล้องคือเรามาถ่ายคลิปอะคือเรากลับมาบ้านแล้วมาถ่ายคลิปทีเนี้ยคุณแม่ให้เอาโทรศัพท์เนี่ยมามายืมถ่าย ทีนี้พอยืมถ่ายเสร็จชอบชอบเสร็จยังไงอะซื้อเลยแบบซัมซุงมันหาตัวที่กล้องสวยๆยากเว้ย แล้วตัวที่กล้องสวยๆของซัมซุงอะแม่งก็ซื้อ iPhone ได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกหนึ่งปัจจัยก็คือเราไม่มีแบบว่าไม่มีคนใกล้ตัวที่ใช้ซัมซุงกล้องสวยเฮ้ยขอทดลองใช้หน่อยไม่มี แต่คนรอบตัวเป็นไงใช้แต่ iPhone เราก็ได้สัมผัสแต่ iPhone ก็เลยแบบว่าเออไหนๆก็ไหนๆเอาเลยแล้วกัน ก็เลยซื้อมือสองมาอยากได้ปุ๊บซื้อปั๊บอยากได้เช้าซื้อเย็นจบ ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะด้วยนะครับ เจอกัน เอ้ย ไปดูกัน ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่า iPhone ที่เราจะมากล่าวถึงในคลิปนี้จะเป็นตัวของ iPhone สิบสอง รุ่นธรรมดานะครับ ความจำหนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะเป็นสีน้ำเงิน เอ้ย กูต้องบอกสีไหม ไม่ต้องเนาะ แล้วก็โทรศัพท์ Android ที่เราจะมาใช้ในการเปรียบเทียบเนี่ย มันจะเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าที่เราใช้ก็จะเป็นตัว realme เจ็ด ไอ นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้พกมาณเวลานี้นะจ๊ะ ทีนี้เราขอมาพูดเลยแล้วกันว่า เฮ้ย หลังจากที่เราได้ละทิ้ง Android แล้วก็มาทดลองมาเริ่มใช้ iOS เครื่องแรกของตัวเอง มันมี First impression อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือเนื่องจาก iPhone เนี่ยมันก็คือมันก็คือ iPhone อะนะ คนแซวอะคือคนแซวเยอะอะทุกคนบอกว่า เอ้ยใช้ iPhone นี่เขาพวกพี่ เออ คนแซว มันจะมีความแบบโหลๆนิดนึงนะว่าใครก็ใช้ iPhone อย่างที่สองนะครับ ที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันก็เป็นข้อดีอะคืออุปกรณ์มาหาง่าย เคสของใช้อะไรเงี้ย มันหาง่ายเว้ยทุกคน เหมือนถ้าเป็นรุ่นเก่าๆของเราอะเคสก็จะแทบจะต้องซื้อออนไลน์ โดยเฉพาะอะต้องซื้อออนไลน์อย่างเดียว เพราะเป็นรุ่นที่ไม่ได้นิยมอะไรมาก หาที่ถูกใจก็ยากนะครับ แต่ว่า iPhone เนื่องจากว่ามันเป็นรุ่น standard ที่ทุกคนก็ใช้อยู่แล้ว มันก็มีแบบว่าความหลากหลายของเคสและอุปกรณ์ให้เลือกใช้ นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในความโชคดีนะฮะ เอ้ย บันเทิงอะเรื่อง Shopee อะอย่างที่สามเลยที่จะไม่พูดไม่ได้ก็คือเรื่องกล้อง กล้องอันเนี้ยกล้องถ่ายรูปอะเราไม่ได้ ว้าวอะไรมาก เพราะเรารู้สึกว่าโทรศัพท์ Android มันก็ถ่ายรูปได้เหมือนกัน ทุกรุ่นน่ะถ่ายรูปได้หมด แล้วก็ถ่ายออกมาสวยเหมือนกันนะฮะ ในส่วนที่เราชอบมากๆเลยก็คือจะเป็นโหมดวิดีโอ ซื้อ iPhone มาถ่ายวิดีโอก็คือคุ้มเลย เพราะว่า หนึ่ง กันสั่น สอง คือความเสถียรของคลิปคือเราอธิบายไม่ถูกแต่คลิปมาเสถียรกว่า Android จริงๆเว้ย อันนี้ไม่ไม่ไม่นับพวก Android ราคาแพงนะ คลิปมันดูเสถียรกว่า แล้วก็ความ noise เนี่ยจะน้อยกว่านะฮะ ในเรื่องของไมค์ก็รู้สึกว่ามันจับเสียงได้ดีกว่า ตอนนี้เราใช้เป็นไมค์อะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะครับ เออ ก็เป็นอุปกรณ์เสริมที่ซื้อมาใช้สำหรับ iPhone เหมือนกันนะ แล้วก็ต่างๆนานานะครับ รู้สึกว่าการถ่ายวิดีโอแบบ จบอะแบบไม่ต้องเถียงกันเลยเรื่องกล้องอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนเราไหม แต่ว่าระบบสั่นของ iOS มันดีมาก การสั่นของมัน การสั่นแจ้งเตือน สั่นนู่นสั่นนี่มันมันนุ่มอะ มันนุ่มมันรู้สึก รู้สึกแน่นอะ ก็อยู่ที่ feeling อะ มันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นอะไรเลยนะ แต่ว่า feel ที่เราฟังแล้วก็สัมผัสเครื่องตอนสั่นมัน มันดีว่างั้นเถอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราชอบก็คือจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรเป็นระบบที่ใช้ในการตกแต่งโทรศัพท์มือถือของเจ้าตัว iOS นะฮะ ซึ่ง iOS ที่เราใช้ก็จะเป็น iOS สิบเจ็ด มันจะมีความแบบ เออ เห็นวันที่ไหม เอ๊ะเห็นไหมวันที่แปะแต่เห็นเวลาไหม มีความแบบอยู่ด้านลุ่งด้านหลังของของของอ่าตัวตัวรูปรูปเขาเรียกว่าอะไรนะ กูอะเราสามารถทำเป็นเซต wallpaper ของเราได้เลย แล้วก็เปลี่ยนได้แบบนี้เลย เออ เอาใจคนชอบตกแต่ง แล้วก็ตอนนี้ iOS สิบเจ็ด มันก็มีวิจง widget อะไรน่ารักน่ารักขึ้นมาเยอะแยะนะครับ สำหรับเรามันไม่ได้ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก เนื่องจากว่า Android ก็ทำได้เหมือนกัน โหลดแอปเพิ่มได้เหมือนกัน มันไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไร แต่พวกแอปแบบว่า อ่า ฟังก์ชันบางฟังก์ชัน แอปโน้ต แอปอะไรของเขาเนี่ย แล้วก็แอปที่เราใช้โหลด widget มาใช้เนี่ย มันน่ารักกว่า มันสวยกว่านะ แต่อย่างที่บอก Android มันก็ทำได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่อะไรมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบที่ Android เครื่องเก่าเราทำไม่ได้ก็คือแกลเลอรี่รูปภาพนะ อันนี้คือแกลเลอรี่รูปภาพของเรา สิ่งที่มันทำได้คือ นี่มันย้ายได้จะเอาอันไหนไปอยู่หน้าอยู่หลัง จะย้ายได้อย่างนี้จะเอาอะไรไปอยู่หน้าอยู่หลัง ซึ่งเราชอบด้วยความที่เราชอบจัดโฟลเดอร์นะครับอันนี้ก็ดีมาก ซึ่ง Android เราใช้ไม่ได้ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่ายี่ห้อไหนทำได้เหมือนกันหรือเปล่า เออ ในส่วนของ First impression มันก็ เอ้ย น่ากลัว บาลีทำในส่วนของ First impression นะครับ มันก็จะมีแค่นี้ละกัน ที่ที่สำคัญนะไอ้นี่แอบแอบกระซิบนะ เวลาเราจะโหลดแอปเถื่อนๆหรืออะไรเงี้ย โหลดไม่ได้อะ Android มันโหลดได้อะ โหลด เอ พี เค มาใช้ เฮ้ยอย่าไปบอกใครนะอายเขาก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิป First impression ของ แนท เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆเราจะมาทำ What in my phone โทรศัพท์เครื่องนี้กันนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ชอบคลิปแนวนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับทุกคน